ค่ะเรามีการทำความเข้าใจในเรื่องของวิธีการแล้วก็รูปแบบในการส่งเสริมการเกษตรไปแล้วนะคะว่า จะมีในเรื่องของการส่งเสริมการเกษตรแบบรายบุคคล การส่งเสริมการเกษตรแบบกลุ่ม แล้วก็การส่งเสริมการเกษตรแบบมวลชนค่ะ แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนขึ้นนะคะ เราก็จะมาเปรียบเทียบให้เห็นค่ะว่าการส่งเสริมการเกษตรทั้ง สาม แบบเนี่ยมีความแตกต่างกันในประเด็นไหนบ้างนะคะสำหรับประเด็นแรกหรือว่าคุณสมบัติแรกในเรื่องของการไหลของข่าวสารนะคะ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของการส่งเสริมแบบรายบุคคลเนี่ยก็จะมีทิศทางการไหลของข่าวสารเป็น สอง ทาง หรือว่าที่เราเรียกกันว่า two way communication นั่นเองนะคะ ในส่วนของกลุ่มนะคะก็ยังคงมีการไหลของข่าวสารเป็น สอง ทางเช่นกันค่ะ ส่วนในลักษณะของการส่งเสริมแบบมวลชนนะคะ เช่นผ่านรายการโทรทัศน์ ผ่านรายการวิทยุ อาจจะยังกล่าวได้ว่าเป็นการสื่อสารที่มีลักษณะการไหลแบบทางเดียวหรือว่า one way communication นั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่าในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะมีการใช้ ไลน์ การใช้ message ส่งกลับไปหาผู้ผลิตได้ ได้เร็วประมาณหนึ่งก็ตาม แต่ว่าก็น่าจะยังบอกได้ว่ามันเป็น one way communication อยู่นะคะสำหรับในส่วนคุณสมบัติข้อที่สองนะคะ ก็คือเรื่องของความรวดเร็วในการป้อนกลับของข่าวสารค่ะ ก็ รายบุคคลนะคะ ก็สามารถที่จะป้อนกลับมายังผู้ส่งสารได้เร็วกว่าในการส่งเสริมอีกสองแบบ คือเรื่องของกลุ่ม แล้วก็เรื่องของมวลชนนะคะ ซึ่งก็จะมีความเร็วที่แตกต่างกันค่ะ สาม ในเรื่องของจำนวนแล้วก็ความถี่ในการป้อนกลับนะคะ ถ้าเป็นการส่งเสริมแบบรายบุคคล เข้าไปหาเกษตรกรที่บ้านเนี่ย เกษตรกรไม่เข้าใจนะคะ สามารถถามกลับนะคะ หรือว่า เอ่อ แสดงความต้องการกับผู้ส่งสารได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถที่จะสื่อสารกลับผู้ส่งสารได้หลายครั้งเลยทีเดียว เพราะนั้นก็จะเห็นว่าจำนวนแล้วก็ความถี่ในการป้อนกลับก็จะมากกว่า ในขณะที่การส่งเสริมแบบกลุ่มนะคะ ก็จะมีจำนวนแล้วก็ความถี่ในการป้อนกลับเนี่ยรองลงมานะคะ ส่วนเรื่องของมวลชนเนี่ยก็อาจจะมีน้อยนะคะ ถัดมานะคะก็คือลักษณะของการส่งเสริมเห็นได้ชัดเจนค่ะ การส่งเสริมแบบรายบุคคลนะคะ ก็คือเอ่อเป็นลักษณะของตัวต่อตัวนะคะ หรือว่าการส่งเสริมแบบกลุ่มนะคะ อาจจะตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปนะคะ หรือว่าเป็นมวลชนนะคะ มวลชนก็คือคนจำนวนมากๆนะคะ อาจจะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ สามารถที่จะได้รับข่าวสารได้ในเวลาเดียวกันพร้อมๆกันนะคะ หรือว่าแม้แต่จะอยู่คนละจังหวัดก็ได้ด้วยนะคะ ความรวดเร็วในการกระจายข่าวสารค่ะ ในส่วนของการส่งเสริมแบบรายบุคคลเนี่ยความรวดเร็วในการกระจายอาจจะช้านะคะ กว่าที่เราจะไปเยี่ยมบ้านเกษตรกรแต่ละบ้านนะคะ หมู่บ้านหนึ่งกว่าจะเข้าไปทำงานครบก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียวค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการกระจายของสื่อสารมวลชน หรือว่าของสื่อมวลชนเนี่ยเราก็จะเห็นว่ากระจายได้ค่อนข้างเร็ว เช่นถ้าเราต้องการ ประชาสัมพันธ์ข่าวให้กระจายออกไปยังเกษตรกรอย่างรวดเร็ว เช่นในเรื่องของการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล อาจจะต้องใช้สื่อสารมวลชนเข้าช่วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นความแตกต่างนะคะหนึ่งของเรื่องของการส่งเสริมนะคะ ถัดมานะคะก็คือความสามารถในการปรับข่าวสารให้เข้ากับผู้รับสารหรือว่าเกษตรกร ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นการส่งเสริมแบบรายบุคคลเราทำความเข้าใจทำความรู้จักกับเกษตรกรที่เป็นกลุ่มเป้าหมายของเรามาแล้ว เราสามารถปรับข่าวสารให้มันยากให้มันง่าย เหมาะสมกับความเข้าใจของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มปรับได้เหมือนกันค่ะ แต่อาจจะต้องปรับทีละกลุ่มถูกไหมคะ ในกลุ่มนั้นเราจะมาปรับไปปรับมาก็คงไม่ได้นะคะ หรือว่าแม้แต่มวลชนเราก็จะเห็นว่าเวลาเราดูโทรทัศน์ดูข่าวช่องสามช่องห้าช่องเจ็ดนะคะ ที่เชียงใหม่ที่กรุงเทพที่ภูเก็ตก็จะได้ข่าวในลักษณะเดียวกันนะคะ เมื่อเราสื่อสารไปในครั้งนั้น ถัดมาค่ะเป็นเรื่องของความสามารถในการดึงดูดความสนใจ หลายคนอาจจะคิดว่าการส่งเสริมแบบมวลชนเนี่ยน่าจะดึงดูดความสนใจได้ดีกว่านะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองในแง่ของการ ส่งเสริมแบบรายบุคคลนะคะ ก็คือคล้ายๆกับการสื่อสารแบบ แบบรายบุคคลนั่นเองนะคะ ที่เราสามารถจะกระตุ้นผู้รับสารของเราได้อยู่ตลอดเวลาบังเอิญเขาง่วงเขาหลับเขาไม่สนใจ เราก็จะสามารถปรับวิธีการให้เหมาะสมกับเกษตรกรของเราได้ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะกระตุ้นความสนใจได้ค่อนข้างดีนะคะ ถัดมาก็คือในเรื่องของโอกาสที่ผู้รับสารจะไม่สนใจนะคะ พูดคุยกับเกษตรกรคนเดียวยากละที่เขาจะไม่สนใจเราคิดว่ายากแน่ๆนะคะ เพราะว่ายังไงก็ตามนักส่งเสริมจะต้องชวนคุยกระตุ้นทุกอย่างให้เขาฟังนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามองดูเล่นๆว่ามองในเรื่องของการส่งเสริมแบบมวลชน ทุกคนอาจจะเคยดูโทรทัศน์ดูละครอยู่เนี่ยแหละค่ะ สุดท้ายพอโฆษณามาเปลี่ยนช่องใช่ไหมคะ นั่นก็คือการที่เราบังคับให้เขามาสนใจเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าด้วยระยะทางที่ห่างกันระหว่างผู้ส่งสารแล้วก็ผู้รับสารหรือว่า ตัวนักส่งเสริมการเกษตรกับเกษตรกรนั่นเองนะคะ ถัดมานะคะที่มันต่างกันอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายต่อหัว เราเคยคุยกันไปแล้วในบางบทเรียนนะคะ ถ้าเป็นรายบุคคลค่าใช้จ่ายต่อหัวจะค่อนข้างสูง แต่ว่าถ้าเป็นมวลชนค่าใช้จ่ายต่อหัวก็จะต่ำนะคะ เอ่อถัดมานะคะ ในเรื่องของความชัดเจนในการเข้าใจสารนะคะ ก็เรียงลำดับจากมากไปน้อยก็คือเริ่มจาก การส่งเสริมแบบรายบุคคล สามารถทำให้ผู้รับสารเกิดความเข้าใจได้มากกว่า เพราะว่ามันมีความใกล้ชิดระหว่างผู้ส่งสารและก็ผู้รับสารนะคะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือในเรื่องของ ผลของการสื่อสารนะคะก็คือเรื่องของการเปลี่ยนพฤติกรรมก็คือการส่งเสริมการเกษตรแบบรายบุคคลสามารถทำให้เกษตรกรเปลี่ยนพฤติกรรมได้ดีกว่านะคะถ้าเราใช้การส่งเสริมแบบกลุ่มนะคะก็อาจจะสามารถโน้มน้าวใจทำให้เขาเปลี่ยนทัศนคติได้ในขณะที่การส่งเสริมแบบมวลชนอาจจะเป็นลักษณะแรกๆในการใช้สื่อมวลชนในเบื้องต้นอาจจะเป็นเรื่องของการเพิ่มพูนความรู้นะคะทั้งหมดนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบนะคะให้นักศึกษาได้เข้าใจความแตกต่างระหว่างวิธีการส่งเสริมทั้งสามวิธีการค่ะก็คือการส่งเสริมแบบรายบุคคลการส่งเสริมแบบกลุ่มแล้วก็การส่งเสริมแบบมวลชนนะคะ